ซึ่งเรื่องนี้เองค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ขอขอบคุณทุกความร่วมมือในการที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการลงทะเบียนรับสิทธิ์ Digital Wallet ซึ่งตอนนี้เองอย่างที่บอกไปนะคะว่ามีจุดบริการอำนวยความสะดวกแล้วกว่า หกพัน จุดค่ะ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีขอขอบคุณทุกความร่วมมือจากทุกหน่วยงานรวมทั้งภาครัฐภาคเอกชนในการช่วยกันอำนวยความสะดวกนะคะเรื่องการลงทะเบียนรับสิทธิ์ Digital Wallet โดยข้อมูลล่าสุดนะคะมีการลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยเกือบเกือบ ยี่สิบสี่ ล้านคนค่ะอันนี้เป็นข้อมูลนะคะณเมื่อวานนี้เลย สี่ สิงหาคม รวมทั้งโฆษกรัฐบาลนะคะยังกล่าวอีกว่ากระแสตอบรับยอดการลงทะเบียนของประชาชนเป็นกำลังใจในการเดินหน้าทำงานสู้กับเสียงคัดค้านการด้อยค่าหวังผลทางการเมืองแต่ว่าไม่ได้ทำให้กำลังใจของรัฐบาลเนี่ยลดลงเพราะว่ามีเสียงสะท้อนนะคะที่มีค่าจากพี่น้องประชาชนก็ขอให้ประชาชนนะคะรับฟังการประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานภาครัฐอย่าไปหลงเชื่อข่าวลวงที่สร้างความสับสนค่ะ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ระบุว่าขณะนี้หน่วยงานจากทุกภาคส่วนร่วมกันอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้กับประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนที่อาจประสบปัญหาและไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควร หรือต้องการความช่วยเหลือจากเดิมมีกว่า ห้าพัน จุดนะคะ ปัจจุบันเพิ่มเติมที่ธนาคารกรุงไทย เก้าร้อย จุด รวมเป็นกว่า หกพัน จุด โดยรัฐบาลได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้กับประชาชน โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์สถานที่จุดให้บริการ Walk-in สอบถามข้อมูลและให้บริการรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการดังนี้ค่ะ คือศูนย์ดิจิทัลชุมชนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศ ที่ทำการไปรษณีย์จำนวน หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศ ยกเว้นไปรษณีย์อนุญาตเอกชน และร้านค้าให้บริการ ธนาคารออมสิน หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ การเกษตรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ และธนาคารกรุงไทยจำนวน เก้าร้อย แห่งทั่วประเทศค่ะทั้งนี้นะคะ กระทรวงดิจิทัลเพื่อการเกษตรและสังคมนะคะ กระทรวงการคลัง กระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ให้บริการอำนวยความสะดวกประชาชนตลอดเวลาทำการ ส่วนพี่น้องประชาชนกลุ่มที่ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรัฐบาลจะมีการแจ้งวิธีการลงทะเบียนและจุดให้บริการอย่างเป็นทางการอีกในรอบต่อไปค่ะ